อ้าวอ้าวเขาติดต้นไม้ไม่ได้นะครับ
ใครหน้ามาชาเป็นคนหลังรถหลับนะครบยังครบยัง ครบยัง
อยู่หลังมันขึ้นก่อน
สมมติตอนนี้ไปโรงเรียนอ่ะปิดประตูก่อนค่ะ
มาลงมาทางนี้ค่ะ
ไปหลับก่อนลูกไปขวาเอาไปตรงไหนต่อไป
ตั้งสติตั้งสติ ปีนปีน
อย่างแรงอย่างแรงอย่างแรง
บีบแต่ด้วยนะ
แต่ด้วยบีบแต่ด้วย
ยาวเลยเออยาวเลย
ไปทางโน้นพิงไปทางโน้นพิง เออ ถึงหรือยังนะ ถึงไหมคะ อ่ะถึงแล้วถึงแล้วค่ะ อ่ะลงค่อยๆลงอ่ะมาค่ะลูกอ่ะมาอ่ะข้างหน้ามาก่อน
ยังฝึกมาดีไป
ไปไหนคะ
กดยาวๆเลยลูกกดยาวๆเลยค่ะ
บีบแกยาวๆเลย
มือสองมือสองมือสองมือ
ยาวเลยยาวๆเลย ยาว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 
มาช้ามาช้ากดนานๆกดนานๆกดนานๆแรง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 ยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้น เก่งมากค่ะ
สี่โมงครึ่งเลย
เอามองกล้องมองกล้องมองกล้องยิ้มด้วยยิ้ม
โอเค
ยกยกยกมือสองสาม เอ๊ะ
มองบางตี มองบางตี มองกล้องนี่มองเร็วเร็ว ไม่มองกล้องมองบางทีเลยเด็กนี่ มามาไปหลอกตรงนี้